สวัสดีครับศาสนมันตรานะครับ หัวข้อรูปที่เปลี่ยนแต่ใจที่รู้เท่าทัน กลางป่าลึกมีพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อหลวงลุงป่าไผ่ ผู้มีชื่อเสียงด้านการสอนธรรมะแบบง่ายๆ ฟังแล้วเหมือนโดนเบาๆ แต่จุกเบาๆเช่นกัน วันหนึ่งมีเณรน้อยเข้ามากราบพร้อมสีหน้ากังวล “หลวงลุงครับ ทำไมหนูเริ่มรู้สึกว่าร่างกายตัวเองไม่เหมือนเดิม หายใจก็เหนื่อยง่าย ขยับก็เจ็บ นี่แปลว่าหนูกำลังแก่เหรอครับ หนูเพิ่งอายุ15เองนะ!” หลวงลุงหัวเราะเบาๆ “อายุไม่ใช่ผู้ร้าย ร่างกายแค่ทำงานของมัน เธอเพิ่งสังเกตเห็นต่างหาก” แล้วหลวงลุงหยิบใบไม้แห้งขึ้นมาหนึ่งใบ “เธอดูใบไม้นี้ดีๆ ตอนใบอ่อนมันสดสวยใช่ไหม พอผ่านลมผ่านฝนก็กรอบแห้ง แต่เธอว่าใบไม้มันเคยบ่นไหมว่า ‘ทำไมฉันไม่สดเหมือนเดิม’?” เณรน้อยส่ายหัว “ใช่แล้ว ร่างกายเราก็เหมือนใบไม้ มันเปลี่ยนไปตลอด จะแข็งแรงก็ได้ จะอ่อนแอก็ได้ จะสวยก็ได้ เหี่ยวย่นก็ได้ แต่ปัญหาคือใจเราเนี่ยแหละที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลก” หลวงลุงลุกขึ้น เดินอย่างช้าๆ ลองฟังเสียงร่างกายเหมือนฟังเสียงลม ถ้าวันนี้เหนื่อยก็พัก ถ้าวันนี้เจ็บก็รู้สึกไปตามจริง ไม่ต้องด่า ไม่ต้องโทษ ไม่ต้องหนี เณรน้อยพยักหน้าแต่ยังสงสัย “ถ้ารูปมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเราควรทำยังไงครับ?” หลวงลุงวางมือบนไหล่เณร “ดูมัน เห็นมัน แล้วไม่ต้องเป็นไปตามมัน ร่างกายก็เป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่ตัวเรา รู้แบบนี้ ใจก็เบาขึ้นเยอะ” เณรน้อยยิ้มออก หลวงลุงยิ้มตอบ และใบไม้แห้งก็หลุดจากกิ่งในจังหวะลมอ่อนพอดี เหมือนจะกระซิบว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปตามธรรมดา การใจที่เข้าใจโลก อยู่กับโลกได้สบายขึ้นเสมอ